สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ วันที่ สามกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ วันที่สามกักตัวอยู่ที่บ้าน สามีติดโควิดค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ ต้องกักตัวนะคะวันนี้ก็ต้มยำ ต้มยำปลา เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลาสวายบ้านเราค่ะ ต้ม ก็กิน ปลาสวายแช่แข็งนะคะแช่แข็ง แล้วก็เอามาต้ม ยังไม่ได้กินเลยค่ะทำให้คนอื่นเขากินไปแล้วแต่เรายังไม่ได้กิน ต้มแบบตามมีตามเกิดนะคะ กักตัวสิบสี่วันจะไปไหนได้ขาดเงินขาดทองเสียดายเงินมาก ดีที่ไม่ติดนะคะ แต่ก็ต้องรอดูอาการว่ามันจะมันจะ ติดไหมเพราะสามีติดไปแล้ว สามีไป ติดจากเพื่อนมาอีกทีหนึ่งก็ตอนนี้ก็กักตัวกันคนละที่ ก็อยู่กันคน คนละห้องนะคะ ก็พยายามใส่ปิดผ้าปิดจมูกค่ะ ปิดผ้าปิดจมูก ก็นี่แหละค่ะถ้าอยู่แต่บ้านก็คงไม่ติดแต่ว่าถ้าไปออกไปเที่ยว ไปโน่นไปนี่ไม่ค่อยจะอยู่บ้านมันก็จะโดนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะติดมาจะ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ปกติ ที่นี่ตอนนี้เขาก็ไม่ไอ้นั่นแล้วนะคะ เขาก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็เหลือแค่หมู่บ้านนี้ประมาณแค่ไม่กี่คนเอง เอ่อสิบสี่หมู่บ้านสิบสี่ สิบสองหมู่บ้านก็มีแค่สองคนที่เป็นนะคะ คนอื่นก็ และตอนนี้ก็มาเพิ่มอีกเพิ่มอีกก็ไม่รู้ว่า ว่าเมื่อวันอาทิตย์สามีก็ไป เอ่อทุกที่นะคะไป ตอนนี้เขาก็บอกว่าอาจจะต้อง มีคนกักตัวเพิ่มอีก เป็นครึ่งหมู่บ้านเลยเพราะสามีไปที่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเขาจะติดตั้งแต่วันอาทิตย์เลย หรือว่าติดตรงที่ว่า วันจันทร์อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เพราะเมื่อเมื่อวันศุกร์เขาไม่เป็นนะคะวันศุกร์ไม่เป็นตรวจเอ่อตรวจเองไม่เป็นนะคะแล้วก็วันจันทร์ วันจันทร์ก็ มีการอาการปวดหัวปวดหัวนอนซมทั้งวันเลยคือไม่รู้ว่าเขาปวดหัวก็ขอยากินแก้ปวดกินแล้วก็เอายาแก้ปวดให้กิน ก็กินแล้วก็ไม่หายก็เป็นอีกนะ เป็นอีกก็บอกเขาก็เลยบอกว่าเอาเออ ก็มันไม่หาย ก็กินอีก ก็เลยเอ่อให้เขากินยาไปพอตกอีกวันก็เลยบอกว่า เธอเป็นโควิดหรือเปล่าเขาก็บอกว่า บ้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไปมาอ้าวเขาก็ก็เลยบอกเธอลองเทสดูซิ ก็ตรวจตรวจเองค่ะเทสเอง ตรวจเอง สองครั้งก็ positive นะคะ แล้วคราวนี้พอตรวจอีกอันนึง ไปหาหมอไปหาหมอแล้วก็ปวดเอ่อแล้วก็ ก็ positive เหมือนกัน คือมันจะขึ้นแบบ จุดแป๊บเดียวเลยนะคะไม่ต้องไอ้นี่คนคนที่เป็นเขาจะไอ้นี่ แล้วคนที่ไม่เป็นมันก็จะค่อยๆขึ้นไปข้างบนนะคะมันจะไม่แบบ กระทันหันอันนี้ของสามีคือแบบว่า หยอดลงปุ๊บมันก็จะติด พุ่งขึ้นเลยนะคะ จุดไปแป๊บเดียวเลยขึ้นเลยนะคะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะไปที่ไหนก็ ตอนนี้เราก็ ต้องดูแลกันไป ต่อไปนี้ก็คงจะรู้แล้วมั้งว่าการที่กักตัวอยู่ในบ้านอยู่ในห้องอ่ะอึดอัดแค่ไหนนะคะต้องต้องคอยดูด้วยว่า อะไรยังไง อ้าย เหนื่อยใจ ขาดเงินขาดรายได้นะคะต้องปิดร้านด้วยยกเลิกลูกค้าไปหมดแล้วตอนนี้ ขาดเงินไปตั้ง หลายร้อยเหมือนกันนะคะหลายร้อยยูโรนะคะก็เสียดาย เสียดายแต่ก็ต้อง เอ่อ ไอ้นั่นไว้ก่อน เอาสุขภาพ คนอื่นไว้ก่อนสุขภาพตัวเราเราก็ต้องห่วงด้วยนะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคน ก็ยังไงคลิปนี้ก็มาขอฝาก เตือนกันนะคะว่าถ้าเป็นไปได้อย่าออกไปที่ไหนเลยนะคะอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวอย่าไปทะเลทลายที่ไหนอยู่กับครอบครัวดีที่สุดนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ